กลายเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องหนุ่มชื่อดัง หนุ่มกะลา หรือนพสินแสงสุวรรณหลังเจอกระแสข่าวลือว่านักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่นซ้ำรอยเมียหลวง ล่าสุดหนุ่มได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวว่ากำลังจะทำเรื่องหย่ากับภรรยาจูนให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนนี้และได้แยกบ้านกันอยู่ได้ 2 ปีแล้วรวมถึงเงินทุกบาททุกสตางค์จากการเล่นคอนเสิร์ตและงานต่างๆตัวเองให้ภรรยาทั้งหมดโดยรายละเอียดมีดังนี้ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อขออธิบายนะครับกับข่าวที่เกิดขึ้นขอโทษแฟนเพลงทุกคนครับขอโทษต้นสังกัดขอโทษครอบครัวและขอโทษที่ทำให้ผิดหวังขอโทษที่ทำให้เสียความรู้สึกจากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับความผิดทั้งหมดไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าอยากจะใช้พื้นที่เล็กๆเพื่ออธิบายบางอย่างในส่วนของผมครับส่วนสถานะที่เกิดขึ้นของผมกับครอบครัวตอนนี้คือที่ผ่านมาผมแยกบ้านกันอยู่มาแล้ว2ปีครับไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับพี่จูนมาแล้ว2ปีครับย้ายมาอยู่บ้านคุณแม่แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องหย่ามาโดยตลอดครับล่าสุดเมื่อ2วันที่แล้วก็เพิ่งได้คุยเรื่องหย่ากันว่าตกลงว่าภายในสิ้นเดือนนี้พยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบส่วนเรื่องลูกที่ผมไม่มีเวลาไปดูแลผมอยากอธิบายว่าด้วยคิวงานที่เยอะจริงๆแล้วทุกวันที่เป็นคิวงานที่ว่างผมจะเอาเวลาไปดูแลลูกตลอดถ้าใครตาม Facebook ส่วนตัวของผมจะเห็นว่าทุกวันที่เป็นวันว่างผมจะอยู่กับลูกตลอดครับและไม่ว่าสถานการณ์จากนี้ผมจะเกิดอะไรขึ้นจะดูแลน้องมิวต่อไปอย่างดีที่สุดครับ